ตอนนี้เจ้ามอคค่า green cheek blue yellow size ของผม ก็อายุประมาณเกือบ3 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาป้อนอาหารลูกนกกันนะครับ มอคค่ามานี่ มอคค่าเร็ว มอคค่า มอคค่าเร็วเร็วเร็วมอคค่าเร็วมอคค่า มอคค่าเร็วมอคค่า มอคค่ามานี่เร็ว มอคค่า เก่งมากลูก เก่งมากลูกมอคค่าน่ารักที่สุดเลย วันนี้เราจะมาป้อนอาหารเจ้ามอคค่านะครับ green cheek blue yellow size ตอนนี้น้องอายุประมาณเกือบ3 เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาป้อนอาหารน้องกันนะครับ ดูน้องดิครับ หิวแล้วครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการป้อนลูกป้อนนะครับ ก็มีถ้วยนะครับ แล้วก็มีสลิง และผมใช้ไม้ติ่มในการคน แล้วก็อาหารลูกนก nutribird A21 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีชงอาหารและป้อนอาหารลูกป้อนนะครับ อันดับแรกเลยเริ่มจากน้ำร้อนนะครับ พอใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วก็ อาหารนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ค่อยๆคนค่อยๆกวนไปนะครับ พออาหารเนี่ย คนแบบช้าๆกับน้ำร้อนเนี่ย มันจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าอาหารเนี่ยมันจะเริ่มอุ่นๆนะครับ จำไว้นะครับถ้าอาหารร้อนเนี่ยเอาให้ลูกนกกินเนี่ย กระเพาะน้องอ่ะจะทะลุได้นะครับ แต่ถ้าน้ำอ่ะเย็นเกินไป น้องอ่ะก็จะท้องอืดนะครับ เราต้องเอาแบบอุ่นๆพอดีพอดี โดยที่เราใช้นิ้วมือเรานี่แหละครับ เอาไปจุ่มดูถ้าอุ่นๆเนี่ยก็ให้นกอ่ะกินได้แล้วครับ นี่นะครับคนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ นี่ครับก็สักพักก็เริ่มอุ่นแล้วครับ นี่ครับคนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองแตะดูนะครับว่าอุ่นหรือยัง ยังร้อนอยู่ครับคนไปอีกครับ ตอนนี้อาหารเนี่ยเริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ แต่เราจะคนไปเรื่อยให้อาหารมันอุ่นนะครับ ค่อยป้อนให้ลูกนกกิน เอานิ้วจุ่มดูนะครับตอนนี้อาหารอุ่นๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาป้อนลูกนกกันครับ มามอคค่าลูกมากินข้าวแล้ว วันนี้เราจะป้อนเจ้ามอคค่านะครับ มานี่ลูก ทางนี้ลูก อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว ค่อยๆกินนะลูกเห็นไหมครับ น้องจะค่อยๆโชกกินนะครับ หลอดที่2แล้วครับ หลอดที่3แล้วครับ ปกติน้องเนี่ยจะทานครั้งละ3หลอดนะครับวันหนึ่งน้องจะทานประมาณ3ครั้งนะครับเช้าเที่ยงและเย็น นี่ครับพออิ่มปุ๊บตรงนี้ก็จะ ตึงๆเลยครับ แน่นเลยครับตรงนี้หน้าอกเนี่ยแน่นเลย อาหารที่เหลือเนี่ยต้องทิ้งเลยนะครับห้ามเก็บมาใช้ต่อนะครับ เพราะทำให้น้องท้องเสียนะครับ เหลือแล้วทิ้งเลยครับ เก่งมากลูกมอคค่า อาหารนก nutribird A21 อุดมไปด้วยสารอาหารที่เหมาะสมกับลูกนกนะครับทำให้เติบโตไวพัฒนาการดีหัดบินได้เร็ว และมีขนที่สวยงามนะครับ อาหารนก nutribird A21 มีโปรตีน 21% ไขมัน 8% เหมาะสำหรับลูกนกทุกสายพันธุ์นะครับเช่น forpus หงส์หยก lovebird green cheek sun conure crimson conure เป็นต้นนะครับ nutribird A21 จะเน้นการย่อยและการดูดซึมอาหารแล้วยังมีส่วนช่วยในการสร้างจุลินทรีย์ในช่องท้องและเป็นตัวจักรสำคัญในการสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วย DHA อันเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาการเจริญเติบโตของลูกนกอย่างมีคุณภาพนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ออกได้เลยนะคุณครูมอบหมายการบ้านให้แล้วนะครับ
กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย